โอ้ย
พ่อจ๋ากินน้ำก่อนจ้ะ
ดีเลยลูกกำลังร้อนๆอยู่ อ้าวแล้วไอ้โต้งไปโรงเรียนยังเนี่ย
กำลังไปอาบน้ำอยู่จ้ะพ่อ
อ่านั้นดีไปทำกับข้าวให้พี่เขากินล่ะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวพี่
พ่อผมขอเงินไปโรงเรียนหน่อยครับ
เอา ไปไปโอเค ตั้งใจเรียนล่ะ
ครับผม
หาเงินที่ไหนวะ ตรงนี้ก็ไม่มีตังค์ โทรศัพท์มา ใครโทรมาวะ ฮัลโหล อ๋อเออ ได้ได้ได้ ที่ไหนวะ มันได้เงินจริงเปล่า โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวข้าไปนะ บ้านอยู่แถวไหนวะ ฮัลโหลครับเสี่ยสิงห์ไหมครับ
เสียงเสียงพูดมีอะไรรับใช้ครับ
เออคือผมต้องการเงินครับ
ต้องการเท่าไหร่นะครับ
เอาสักห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น อืมได้อยู่ครับ นั้นผมขอที่อยู่นะครับ เตรียมจดนะ
โอเคครับครับครับขอบคุณครับเสี่ย
จ๊อบไม่ดิ ครับ คุณไปตามที่อยู่นี้นะเอาเงินกับสัญญาไปด้วย โอเค
มีใครอยู่ไหม
อยู่ครับ อยู่ครับ
ออกมานี่หน่อย
ธุระอะไรครับ
ฝากตังค์มาให้ครับ
โอเคเลยครับ
เซ็นเซ็นสัญญาครับ
ครับ โอเคเลยครับ ขอบคุณครับ อ่า ตามที่ตกลงกันไว้นะ พี่ได้เงินมาแล้วห้าหมื่น โอเค แทงหงแดงนะ คู่แรก เดี๋ยวโอนตังมาให้ โอเค โอเค มีหาตังมาที่ไหนวะ ใช้หนี้พวกนี้มัน
อืม
โอ้ยางมากู ไม่มีเว้ย
เฮ้ยงั้นกูรีบของมึงให้หมดเลย
เรียบอะไรวะไม่มี
มีอะไรก็เอาหมดเว้ย
ไปหยิบของมาเลย
เอาของกูไป
เฮ้ย
เอาแป้งกูขึ้นมา แป้งกูไหนเอาเงินมา
กูให้เวลามึงอีกสามวัน ถ้ามึงไม่มาจ่าย มึงเจอดี
นอนไม่หลับว่ะโอ้ยปวดหัว ลูกเอ้ย ไอ้โต้ง ลุกลุกลุกแล้วสายแล้วเดี๋ยวพ่อมีอะไรจะพาไปทำ เดี๋ยววันนี้นะพ่อจะสอนเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงพระเจ้าอยู่หัวของเรา
ขุดไปเลย
นี่นะลูกทำแปลงผัก
กินดีอยู่ดีก็ให้มีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคภัยนอนหลับฝันดีมีตังใช้ จะทำอะไรให้เจริญเจริญ
ก่อนจะจากกันไปขออัญเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแบบอย่าง เพื่อให้ปวงชนชาวไทยตระหนักถึงด้านการวางแผนชีวิตเกี่ยวกับความเป็นอยู่อุ้มชูครอบครัว โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัว